ลิซ่า Blackpink Soft Power ตัวจริง แค่เอ่ยปากก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้ พร้อมนำเสนอลูกชิ้นยืนกินที่บ้านเกิดจังหวัดบุรีรัมย์ เรียกได้ว่าเป็น Soft Power ตัวจริงเสียงจริงค่ะสำหรับซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างลิซ่า Blackpink หรือลิซ่าลลิษา มโนบาล ที่แค่ขยับตัวกี่ครั้ง โลกก็หันมองค่ะ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวค่ะมาในบทบาท Amazing Thailand Ambassador ที่ไม่ใช่แค่การโปรโมทการท่องเที่ยวประเทศไทย แต่ยังช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และสร้างกระแสในโลกออนไลน์ได้อย่างถล่มทลายจริง ๆ ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้มีภาพโปรโมทจากการท่องเที่ยวออกมา ซึ่งจากภาพค่ะลิซ่าได้นั่งเรือท่ามกลางทะเลบัวแดงในจังหวัดอุดรธานี ที่เพจ Amazing Thailand เป็นคนเผยแพร่ค่ะ ซึ่งจากภาพนี้ก็ได้กลายเป็นไวรัลทันที จนเกิดกระแสคนแห่ไปเที่ยวตาม และที่พูดถึงเป็นอย่างมากนั่นก็คือ ชาวเน็ตจำนวนมากค่ะ พากันแห่เจนภาพ AI ตามรอยลิซ่า จนเกิดเป็นกระแสไวรัลขึ้นมาทันทีอีกครั้งค่ะ ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำว่าลิซ่า Blackpink ทรงอิทธิพลมากแค่ไหนต่อโลกโซเชียลมีเดีย ล่าสุดค่ะลิซ่า Blackpink ได้เดินทางมาร่วมงานเปิดตัวในงาน Amazing Thailand Exclusive Night ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2569 ที่ผ่านมา บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก โดยเฉพาะในช่วงงานค่ะ ที่ครูลูกกอล์ฟรับหน้าที่เป็นพิธีกรได้ตั้งคำถามกับลิซ่าว่า ถ้าให้ลิซ่าแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ได้อยู่ในคลิปวิดีโอของ TVC ลิซ่าอยากแนะนำที่ไหน ซึ่งคำตอบของลิซ่าก็เรียบง่าย แล้วก็ทำเอาแฟนๆยิ้มตามกันจริงๆค่ะ เมื่อเธอเลือกที่จะแนะนำจังหวัดบ้านเกิดของเธอ นั่นก็คือจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พร้อมกับพูดถึงของกินขึ้นชื่ออย่างลูกชิ้นยืนกิน โดยลิซ่าบอกว่า อร่อยมาก พูดแล้วก็อยากกิน แต่งานวันนี้ไม่มีน่าเสียดายทำเอาบรรยากาศในงานเป็นกันเองสุดๆค่ะ ก่อนที่ครูลูกกอล์ฟจะพูดแซวต่อว่า ตอนลิซ่าไปยืนกินลูกชิ้น คนก็ไปกินตาม ตอนแนะนำไก่ทอดหาดใหญ่ คนก็ไปกินตาม ล่าสุดทะเลบัวแดงก็มีคนแอบไปดูกันเยอะมาก บอกเลยว่ามีเอฟเฟกต์กระแสลิซ่า fever จริงๆค่ะ เรียกได้ว่าแค่ลิซ่าพูดถึงอะไร สิ่งนั้นก็กลายเป็นกระแสทันที ไม่ว่าจะเป็นอาหารท้องถิ่น หรือสถานที่ท่องเที่ยว จากบุรีรัมย์สงขลาจนถึงอุดรธานี สะท้อนให้เห็นว่าลิซ่าไม่ได้เป็นแค่ศิลปินระดับโลก แต่ยังคงเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญของการท่องเที่ยวไทย และเป็น Soft Power ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าแค่ลิซ่าเอ่ยชื่อ ประเทศไทยก็ถูกพูดถึงในระดับโลกอีกครั้ง อย่างไรก็ตามลิซ่า Blackpink ถือเป็นคนไทยคนหนึ่ง และที่สำคัญค่ะ เขาคนนี้เหมาะกับการเป็น Amazing Thailand Ambassador จริงๆ ค่ะ